โยเฮ้ยไอ้เหี้ย ไอ้โกเบอะ กับไอ้เนมสำโรงอะ อะมึงยังไง เดี๋ยวกูขอฝากเพลงนี้ไปให้พวกมึงหน่อยไอ้สัตว์แม่งขับกากอะ ไอ้เหี้ยพวกมึงไม่รู้จักเหรอ
Disconnected.
กางเขนนะ motherfucker
อ้าวไม่เอาตัวทูซี่มาบอก
ดีดีครับบอส
Channel switched.
เกตท็อปที่ไม่เรียนแต่โรยมานาน ด้านมืดมีเพียบเหมือนทางสภาไม่เห็นสุภาพบุรุษจริงในยามวิกาลเห็นแล้วใช่ไหม
ไอ้รับอยู่ดิ
ตบให้ตรงกับ
อ่ะเนี่ย
ที่สายตาลีลา MN มันยังพิ้วมากเพราะมีราคา
อะไร
MN เลยเฟี้ยว
เออ
พูดตรงๆคือเคี้ยวยากพูดถึงเจตนาถ้าแฟนมึงมาก็คงมีแซว
Buddy entered your channel. Buddy left your channel.
ไอสัตว์เราอินกองมันแป๊บนึง ใจเย็นดิ
ให้กูกินเล่น ลูกสมุนดีแต่ปากมีของฝากไม่ต้องเศร้าเอาควยกูไปอมเล่น
ไม่อยากเล่นผานะไอ้เนี่ย ป่วยเดี๋ยววิ่งช้าอีกแล้วดิถ้ากูเล่นผาไอ้สัตว์
คาดพ่อมึงตั้งไฟอยู่ในโรงเย็นแบบชิวๆไม่ต้องถาม Double R มันจะปิวไหมสัญชาตญาณมึงหนีตายออกมาเหมือนแบกิวไหมสมองที่มีคงมีได้แค่ประดับไว้ Double R โชว์โง่ไอดีของตัวเองมีทำไมไม่
User entered your channel.
กลัวหรือมึงกลัวงานนี้คงไม่รอดแน่ไม่มีทางให้มึงหนีกลับบ้านด่าแบบเลี่ยงตัวขนาดที่
User left your channel.
ติดแม่ขายหีอยู่ข้างทางดูเธอจะล่านมากด่าทั้งครอบครัวมันจะดูแย่แต่กูไม่ปานีให้กับพวกกระจอกที่เพิ่งจะหัดซ่า
รับดิ
ตัว Double R นอนหมดสภาพจัด
รับดิ
รวมกดกระบอกดำหมดแม็กสไลด์ขานอนเรียงกันปากพังงาบครับมึงควรโดนกวดตาม
เออ เหี้ยใครเขาเรื่องสกิลป่วยอะไรตัวนี้วะ
ส่งให้ NL ตามคุณภาพ
นี่ ครับ
ย่อย่ออ่ะ NL Plan NL Plan เฟซปลอมมากูไม่คุยนะเว้ย อ่ะจ๊ะ พวกเสี่ยวไอ้เหี้ย ข้าหัวไอ้เหี้ยเนมไหนมาให้
ไม่ต้องกลัวเมื่อวานเรายับอะ
แค่สองแต่ลูกพี่มึง
User joined your channel.
เออ เข้าเกมมามีเตียงไม่มีเตียงคนหนึ่ง
พี่ก็ไม่ต้องเสือกมาทำ
เมื่อวานเรากดมันยับอะ
รู้ว่ากูเป็นใครก็ search ไปตามชื่อดูถ้าอยากให้พวกกูยกโทษก็ให้แม่มึงค้างชื่อกูโดนกูด่าซะเสีย self จนมึงต้องถอยไปเก็บทรงเมียมึงอะมันยังแอบมาให้กู
Buddy joined your channel.
โกเบบอกแม่มึงให้เลิกเอาหีไปแลกยาจะทำเก่าจะลอยสักเหมือนดูดกระเจียวแลกมาก็แค่ไอ้เด็กลองคิดที่อยากกระแดะจะโชว์ลายคล้ายกับพ่อมึงอยู่อย่างหนึ่งไอ้ตรงที่ชอบมาโชว์ควายกูด่ามึงเสียหมาแล้วไม่ต้องมาทำหน้าโง่ไอ้เด็กมีปัญหาเดี๋ยวพวกกูถีบให้หน้าโยก NL มากับเขนกูได้หมดนาทีนี้ถ้าดีแต่ปากแล้วเอาก็จริงก็อย่าให้เห็นมาตีซีนะไอ้สัตว์
เฮีย คุย ไอเนมอะไอสัตว์กูได้ข่าวว่าพวกมึงมาหาไม่ใช่เหรอ
Buddy entered your channel.
เปิดประตูไม่เห็นหมาสักตัวเลยคุยแน่จริงมึงมาให้แบบให้เห็นจะๆเลยได้ป่ะ
Buddy left your channel.
แล้วคือไออะไรนะไอโกเบอะไรนะ เออไอ้เหี้ยโกเบอะควยไอ้สัตว์มึงโกเบเหรอไอ้เหี้ยเหมือนกูไอ้ควยกูบอกให้ลายมึงอะกระจอกไอ้สัตว์มาอวดลายอวดหาพ่อมึงเหรอ
<laughs> เหี้ยเต่า
ไอ้เหี้ยละไล่เลย
ไอ้เหี้ยนี่
ไอ้เหี้ยมึงอะโชคดีเหมือนแม่มึง
หาตีนตลอดจริงๆเลย
ไอ้เหี้ย
เอาเรื่องจริงอะพูดไอ้เหี้ยพูดเล่นๆบ้างก็ได้ สวย
กูพูดจริงๆนะเอาแบบ เออไอ้เหี้ยแบบมึงมาให้ถึงถิ่นแบบจริงๆอะเข้าใจปะ แบบหน้าบ้านอะไรเงี้ยไอ้เหี้ย
เหี้ยเต่านี่นะ
มึงควรสดับฟัง K มากับ C เตรียมไปจัดจานตอนที่ K มากับ G ไม่ต้องกัดกันเพลงนี้ K มากับ C แล้วมันก็อยากจะดักทางเพราะว่า K มากับ G
แป๊บนึงดิ
สดับฟัง K
มาเทรด
ครับเตรียมไปจัดจานเพราะว่า K มากับ G นะไม่ต้องกัดกัน
trading
K มากับ G กับ C กูทำกันปีต่อปี
trading เต็มนะ
ไม่ต้องดักฟังเนี่ยกูเคซิกมึงช่วยเฮนิดนึงสิถ้าเกิดรู้จักกันและพวกกูเดือดดานแบบสเตย์ฮีทจะไม่เททิ้งเพลงฮิปที่กูจัดทำในยามสงัดกูตวัดพิมพ์รามเหมือนเสน่ห์จะวักให้มึงตักชิมกัน
มา
ให้มึงสมัคร
เกิดต่อตาดิ ขอดูคน
กูจับไม่สะบัดยิงคำสลัดแซดกับบองกูตัดแบดกับซองขณะแรปกับกลองและเป้าหมายกูไม่ใช่แบงก์กับทองกูไม่สนว่าใครจะโกจะแพลตจะโอจะแทบโฟลกูมีแค่โรกับแก๊งกับกอนตอนจับ
บาสเฟนตี้เราดิ
ทุกบาร์ที่กูยังเบิร์นกูทำมึงเพลินกว่าดู
ได้อะบัส
ต่อตากันนะ
อ๋อเหรอ
โฟลกับบอสถ้าสงสัยทำไมกูโฟลแบบกอดก็ให้มึงรอคนสดับฟัง K มากับ C
บางลำมวยใช่ไหม
ไปจัดจานตอนที่ K มา
วางสนุกเกมพวกเดียวกันนี่
กันเพลงนี้ K มากับ C แล้วมันก็อยากจะดักทางเพราะว่า K มากับ G หนูสดับฟัง K มากับ C ครับไปจัดจานเพราะว่า K มากับ G ไม่ต้องกัด
เราพลาดไปช็อตนึงสาเหตุที่พลาดเพราะว่าเราวิ่งหลุดไปเลยแล้วจังหวะนั้นมันหลุดมันแหลก
เออต่อตายก็
แล้วมันมีพวกมันอะวิ่งหลุดไปซ้ายบน มัน
จอวาดิจอวา
วิ่งไปมุมสูงแล้วหมัดมัน
จอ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 
ช็อตนั้นอะ
จอวาดิจอวาดิ
นั่นแหละ
จอก่อนแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บเดียวแป๊บเดียวจอก่อนแป๊บ
ว่ามันแหลกเฉยๆเมื่อวานแล้ว
เออจอก่อนนะ
บนแล้วหมัดมันอะเราก็เลยโดนดึง
User joined your channel.
จอก่อนนะจอวาร์ปเทรดดิ้งก่อนแป๊บ
และกู CEO และกูแม่งระดับประธานและกูแม่งดังไปทั่วและกูแม่งระดับตำนานพวกมึงลงแดงและกูเหมือนขายกัญชา
เออจอไว้จอไว้จอไว้
ทำให้พวกมึงไม่อยากชลามากับ KC กูมารับประกาศสักดาแล้วมึง
ใจเย็นนะ
ฟังกูแรปจนได้เป็นศาสดา
เอ้ยรอแป๊บนึงเดี๋ยวรอเพื่อนเราก่อนเทรดดิ้งจะเปิดจอวาร์ป
เตรียมไปจัดจานตอนที่ K มากับ G ไม่ต้องกัดกัน
ยังไอวินยังไอวินยังไม่มา
ดักทางเพราะว่า K มากับ G
กูบอกว่ายัง กูมี
ครับเลยไปจัดจานเพราะว่า K มากับ G นะไม่ต้องกัด
User joined your channel.
มากับ G กับ C กูทำกันปีต่อปีกูมากับ C กับ G
จอก่อน พร้อมยังพร้อมยัง
ไม่ไปตีเปล่า
มาเข้าหน้าวาร์ปอะ หน้าวาร์ปดิ หน้าวาร์ปดิหน้าวาร์ป เอ้ยหน้าวาร์ปดิเฮ้ยฟังฟังฟังวิ่งหลุดมาซ้ายล่างวิ่งหลุดมาซ้ายล่างดิ ซ้ายล่างดิวิ่งหลุดมา หลุดซ้ายล่างมา เออหลุดมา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 ซ้ายล่าง หลุดมาซ้ายล่าง เอ้ยฟังฟัง เออซ้ายล่างกระจายก่อน เฮ้ยฟังฟังกลมล่างหน้าวาร์ปมาดิกลมล่างหน้าวาร์ปมาดิดักได้เอาดิแทงแทงเลยเนี่ย เออแทงเฮ้ยฟังฟังวิ่งกลางมาวิ่งกลางมา เอาดิแทง เออได้เอาดิแทง เออสวยแทง เออขึ้นมากลมสามดิ เออ เออแทง เออเอาดิแทงกลมสามดิ เออฟัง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  เฮ้ยฟังฟังกลมล่างหน้าวาร์ปเร็วๆกลมล่างหน้าวาร์ป
ร่วงหมดแล้ว
กลมล่างหน้าวาร์ปดิ เร็วๆเดี๋ยวชุบเดี๋ยวชุบกลมล่างหน้าวาร์ปก่อน เออ แทง เฮ้ยฟัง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 เรามาขวาล่างดิขวาล่าง ขวาล่างดิ ขวาล่างขวาล่าง
อยู่ในชื่อกันในกล่องแล้วพวกเรา
เฮ้ยขวาล่างเลย <laughs> ขวาล่างรวมบัฟอยู่ เฮ้ยมันขึ้นเดี๋ยวดิแทง เฮ้ยฟัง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 กูฟังกูฟังกูกลมล่าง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  แทง
User joined your channel.
เทเลยเทเลยเทเลยแทง เออ ไอเบลมึงมาดิมึงอยู่ไหนอะแทงเฮ้ยฟังฟังฟังมาซ้ายล่างเฮ้ยฟังขึ้นมาหน้าวาร์ปดิหน้าวาร์ปดิ แทง ได้ได้ได้ขึ้นมาเลยหน้าวาร์ปอะขึ้นมาเลยได้
User left your channel.
แทง เออขึ้นมาเทมาเทมาเออทางซ้ายน่ะ แทง เออทางซ้ายทางซ้ายเทมาดิ แทง
User joined your channel.
เออเอาดิทางซ้ายอ่ะขึ้นมาดิ เออขึ้นมาแทง
User entered your channel.
เออเกิดเอาใหม่แป๊บนึง
Moved to your channel.
แป๊บแป๊บแป๊บ
User disconnected from your channel.
มึงบอกมันปิดแสดงชื่อดิไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเต่าอะโอ้โง่จังวะไอ้เหี้ยโชคไอ้เต่าไม่บอกมันวะ เออไอ้เหี้ยไม่มันไม่ปิดแสดงชื่อมันก็แหละ
User entered your channel.
ไอ้แดงไอ้เออมึงไอ้เบสคนหนึ่งดิไหนมึง เดี๋ยวดิวมาเอ้ยรับตีดิไอ้โอ๊ตรับดิ ตีเกิดปะ ตีเต็มปะ ฮะ ไอ้เบสได้ตียังอ่ะ
จะไหวนะ
ไอ้โอ๊ตรับกล้าดิ มีตียังเฮ้ยจ่อวับรอดิ จ่อเออจ่อดิ จ่อดิ จ่อมา เออเราแป๊บนึงมึงใจเย็นเดี๋ยวพาแดง ไอ้เหี้ยไถมึงจะ ไอ้เหี้ยไถไม่ใช่ไอ้ไถมึงเตะโปรมิดออกดิ มึงเตะโปรมิดออกตีดิมึงจะรับพาสองตัวทำเหี้ยอะไร ไอ้ก็ไอ้เบมึงรับโปรมิดตีดิ ไอ้เหี้ยเนี่ยโปรมิดเนี่ยตรงกูตรงเนี้ยตรงทางซ้ายเนี่ย เนี่ย มาตีกูก็ได้เบเอ้ยที่เหลือจ่อวับนะ เออ เข้าหน้าวับมาไอ้เบมึงบอกมันอ่ะมันคือไอ้ป้ายไอ้เบ เออหน้าวับมา หน้าวับดิหน้าวับดิ หน้าวับดิหน้าวับดิรอแป๊บนึงรอแป๊บนึง แล้วมันอยู่ไหนวะเออรอแป๊บแป๊บแป๊บเออหน้าวับกระจายก่อนเฮ้ยลงมากลมล่างดิกลมล่างดิ แค่กลมล่างอ่ะแป๊บนึงกลมล่างก่อนกลมล่างก่อน เออปล่อยปล่อยปล่อยเดี๋ยวมันก็วิ่งมามึงเชื่อกูเนี่ยมันวิ่งเฮ้ยเงาแสงดิเงาแสงดิ เฮ้ยฟัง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 เฮ้ยมาขวาล่างมาขวาล่างไม่เอาไม่เอามาขวาล่างมาขวาล่าง ขวาล่าง เออขวาล่างก่อน เงายังมีนะ เออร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 อเฮ้ยเตรียมเตรียม อ่ะดิมันขึ้นเนี่ยแทง ขวาล่างเนี่ยเฮ้ยขึ้นขวากลางมา ขวากลางดิแทง เออแทง ได้อยู่ได้อยู่ แทง แทง เออ แทงมันมีอีกมันมีอีก แทง เออเฮ้ยฟังขึ้นมาขวาเฮ้ยฟังขวากลางดิขวากลางดิ
ชุดนึงมาอีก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 ชุดนึงมา อีกชุดนึงมา
ขวากลางอ่ะ
ขวากลาง
เฮ้ยฟังไหลลงขวาล่างดิ
มันวิ่ง อะไรมันมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ไหลลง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 ไปแทง อ่ะดิ แทงเออขวาล่างลงมา
โอ้โหโคตรมันลิโต
ขวาล่างมา แทงเออเฮ้ยฟังกลับมาขวากลางดิ
เพื่อนเฟนอยู่ไหนเพื่อนเฟน
ขวากลางดิ ขวากลางมาขึ้นมาเลย ขึ้นมาขึ้นมาชนชนชนแทง เออแทง เออ แทงรอรอรอไม่มีตีกดหนึ่งดิ ฟังได้กลางดิได้กลางดิได้กลางดิ เว้ยแล้วอย่าไอ้ที่ให้กูเล่นผา ได้กลาง ก่อน
ยอดเลยวิน
User entered your channel.
ได้กลางเรา เออมึงก็ดูมึงนะเฮ้ยรับตีดิอ่ะตีเราอ่ะ เฮ้ยฟังปัดต้มดิปัดต้มดิเอเซฟ
เฟนอยู่ไหนเฟนที่ยัง
เอเซฟเอเซฟ อ่ะมึงไม่รับตีอ่ะ
เฟนเฟนรอข้างนอกไว้เฟน
ไอ้ตอบบอกไปดิว่ากูโป๊กตัวเด็กไว้ให้มึงแล้ว
เฟนรอข้างนอกไว้ก็ได้ ไอเฟนไอเฟนบัตรส้มอ่ะ มาพยาบาลแล้วเออ
เอเซฟเอเซฟ
โอเค เออรับแล้ว
เอเซฟ เอจีเซฟเกิด เออมึงเอาไปเลย <laughs> เอาไปเลยเดี๋ยวกูจัดการเอง ถ้างั้นก็ตัวเด็กไอวินอ่ะ เออเอสเซฟเกิดสาวซ้ายมา เอเซฟก่อนนะ ใจเย็นแป๊บนึง ฟังเจ้าวาร์ปมาเจ้า โอ๊ตเด็กมึงอยู่ไหนอะ เออปล่อยไว้ช่างมันเอ้ยเจ้าวาร์ปมาเจ้า เข้ามาหน้าวาร์ปปะเข้ามา ดีกว่ามึงก็บัตรส้มมึงก็บัตรน้ำเงินมาหน้าวาร์ปกระจายดิ หน้าวาร์ปกระจายนะ เออหน้าวาร์ปกระจายเอ้ยฟังวิ่งกลางไปดิวิ่งกลางไปดิ วิ่งกลางไปเลยวิ่งกลางไปเลย มาเลย ผมสามมาเฮ้ยได้กลางดิมันการโกงว่ะ ได้กลางเลยแทง เฮ้ยขึ้นกลมหน้ากงเลยแค่กลมหน้ากง แทง เนี่ยแทงดิ เออกระจายกระจายอย่าเพิ่งเข้า ข้างหลังอะแทงบ่อยบ่อยบ่อยชิดก่อนใจเย็นใจเย็นแป๊บนึง เออชิดก่อนเออเดี๋ยวเราเข้าทางซ้ายนะเรากับเขตเข้าซ้ายนะมา เออเตรียม3 2 1เข้าเลย เออเข้ามาเลยมึงไม่ต้องสนใจข้างหลังมึงเข้ามาแทง เออ แทงหมดแล้วแค่นั้นแหละแทง เออ เดี๋ยวไล่ชุบให้เออ เออ รอ เดี๋ยวแดงยัง เฮ้ยออกมาออกมา ออกมากลมแล้วกงดิแทง ออกมากลมแล้วกงเด็กเราเด็กเราอันนี้เด็กเรา กลมแล้วกง เออ 5 3เรื่อง 05
อ่ะหน้ากรงหน้ากรงใช่ไหมอ่ะหน้ากรงไว้อ่ะ
ไม่ได้อยา ไม่เอา ไม่ไหวหรอกเดี๋ยวมันไปเยอะเดี๋ยวมันจะไม่คุ้ม เออไม่เอาใจเย็นเฮ้ยลงมาในกลางปะ เฮ้ยฟังใจเย็นนะ เฮ้ยฟังมาขวากลางเลยขวากลาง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  ชนแทง ชนไปเลยเนี่ยแทง เออเอาดิแทง เออ ขวากลางเนี่ยเอาดิแทง ช่วยกันตัดอ่ะเออสวย แทง เออขวากลางเนี่ยไม่ต้องไปการโกงขวากลางอ่ะแทงเออ ฟังบัตรส้ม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  เออรอแดงพารวมบัฟก่อนบัตรส้มมา เออไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบไอ้เหี้ยดูเวลา เออส้มมา ฟังเจ้าวับมา เข้าเลยก็ได้เข้าเลยเข้าเลยเข้าเลย
เป็น พยาบาลไว้นะเป็น ออนมา
เออ น้าวับกระจายก่อน เออแล้วให้วิ่งไปก่อน แล้ว
รับแล้วไงเฟ
เนี่ยมันค้างเนี่ยพวกนี้มันค้างอ่ะรอเดี๋ยวให้มันวิ่งไปก่อนไม่ต้องรีบ แทง
เมื่อกี้มันอยู่แล้วเพื่อน
เฮ้ยสายล่างปะสายล่างปะ สายล่างมา สายล่างมา เฮ้ยสายกลางดิสายกลางดิสายกลางดิ เออสายกลางดิ เฮ้ยฟังมาในกลางดิในกลางดิ ในกลางดิ เฮ้ยฟัง ขวากลางเลยขวากลางเลย ชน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 ไม่ต้องเนี่ยชนเลยแทง เออ เอาดิแทง เอาดิสวยได้อยู่ ตัดไปก่อนขวากลางอ่ะตัดไปก่อนแทง เออตัดไปตัดไปตัดไปเฮ้ยเกิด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 เอาใหม่เกิด เกิดมาเกิดมาเกิดมาไม่เป็นไรเกิดมา เกิดมาเกิดมา เกิดมาอาร์ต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 มึงเข้าหน้าวาไปดูแดงดิอาร์ตเข้าหน้าวาไปดูแดง เออปล่อยปล่อยปล่อย มารวมบัมอาร์ตมันเสียไปไหนบอกนะ มาเข้าหน้าวาร์ปรวมบัมมา หน้าวาร์ปรวมบัมมา มันยังไม่เสียบมั้ง หน้าวาร์ปรวมบัมมาฟัง มาวิ่งกลางชิดกงวิ่งกลางชิดกงมีเงาหน้ารอบเนี้ย วิ่งกลางชิดกงใจเย็น รู้ว่ามันเสียบแล้ววะ คิดดิ แทง เอาดิเฮ้ยมันออกทลายเนี่ยเอาดิ เฮ้ยแทงเฮ้ยเฮ้ยไปแทงเด็กมันดิไปแทงเด็กมันก่อนแทง เออเฮ้ยเงาแสงดิเงาแสงดิเงาดิเงาเลยเอาดิแทง เออเนี่ยตีมันก่อนเอ้ยสวยเอ้ยตรงปากกงก่อนอย่าเพิ่งเข้า อย่าเพิ่งเข้าเนี่ยแทงเออเออเนี่ยเออไม่เป็นไรไม่เป็นไรใจเย็น เอ้ยทันอีกนานอีกนาน แดงแดงแดงเกิดดีที่เราอะ36เอ้ยรีบเกิดดีเราตีกูเฮ้ยฟัง ใครพร้อมแล้วเจาะวาร์ปดิ มาเจาะวาร์ปมา ฟังเข้าหน้าวาร์ปเลย เฮ้ยวิ่งกลางมา วิ่งกลางมา
บ้านเด้งบ้านเด้งไปบ้านเด้งไปบ้านเด้งไปชิดกงเลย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 บ้านเด้งไปบ้านเด้งไปเมื่อกี้ชิดชิดเลย
ชิดใจเย็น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 อันนี้กลมนะกลมกับแทง เฮ้ย4-2แล้วไอ้นี่แทง
ข้างนอกเลยเปิดแทงเลย
เฮ้ยเงาเลยเงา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 
จะแทงจะแทงไป
เงาเราเสียบนะเงาดิ
จะแทงจะแทง
เฮ้ยฟัง3
จะแทง
2 1เข้ากรงดิ
เข้ากรงเข้ากรง
อันนี้แทงเออตัดดีๆแทงเสียบอะในกรงอะ เออแทง สวยตัดไป เฮ้ยมันเอา2บ้านนะเว้ยแทง เฮ้ยมันมาอีกเอาดิแทง
อยู่แล้วอยู่แล้ว
เออ แทง กระจายไป
ได้บ้านแล้วได้บ้านแล้ว
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
สวยเพื่อนเลย
หมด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 
กงรวมบัฟดิใจเย็น
ไปสบายไปสบายสบาย
เข้ากงมา
ไปรุ่น
มันสู้นะเว้ยมันรอแทงเด็กนะเว้ยมันรอแทงตัวเสียบเรานะเว้ยการโกงเลยรอบนี้ รอบนี้การโกงอะ
เอาเป็นว่าการให้จบ
การโกงอ่ะรอบเนี้ย
คือหน้ามึง สอนกูด้วยนะเว้ย
เอ้ยการอยู่ไม่เป็นไรหรอก ฮะ
สอนกูด้วย
เฮ้ยมันมาแล้วเขาโกงมา เขาโกงมาเขาโกงมาเอาที่แทง
สอนกูหน่อยสอนกูหน่อย
มันไม่พร้อมแล้วใครยังไม่เงามาเลยมันล้นแล้วมันล้นแล้ว
ให้สัตว์
เอออันนี้แทงเนี่ยมันล้นแล้วสวย เออแทง เออ เก็บนอกเก็บนอกเก็บนอกเออสวย
ก็มาดิครับ
เอามาดิเอาพอไปยืน เอาพอไปยืนเลยเอาพอไปยืนเอาพอไปยืน
โอ้โหโคตรมันอ่ะวันนี้เพื่อน
เฮ้ยทำไมบ้านไม่เด้งวะ ฮะโอ๊ต
มาดิมาดิแม่
โอ๊ตบ้านไอ้เหี้ยทำไมบ้านเด้งช้าวะ ไอ้เหี้ยบ้านเด้งช้าเนี่ย โอ้
จริง ๆ ตอนที่เราจังหวะที่มันเก็บแล้วนะ
เฮ้ยมันเข้าปะวะบ้านมันเด้งช้า
มันเสียบใหม่มันน่าจะได้เปรียบมากกว่านะ บอกว่าจริงๆมันเสียบใหม่มันน่าจะได้เปรียบกว่า
โอ๊ตเดี๋ยวพอให้กูด้วยนะ โอ๊ต เออได้พอเอ้ยได้เราได้สองบ้านเราได้สองบ้านไอ้โชคไอ้ต่อบอยโชคดีเราได้สองบ้าน เออสองบ้านสองบ้าน ได้ SGMP
เอา รับเลยเหรอบอล